ครับผมสวัสดีครับนะนะสายสันต่อนะครับผมตอกแลกใจนะครับ วันนี้ก็มา ขัดไม้ก็คือ ผมผ่ากองไว้นานแล้วผมผ่ากองไว้นานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมจะเอามาทำเส้นต่อผิวข้าง มีขังข้อนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผ่าเตรียม จะมาผ่าเตรียมแนวเป็นเส้นต่อแล้วก็เอาไปดัดให้ตรง ก็คือ ไม้ไผ่จากป้องเนี่ยไอ้ที่มันตรงๆมันค่อนข้าง จะหายาก ผมก็ผ่าไว้ให้นะก็ดูจาก สีสันเนี่ยก็ขะเขากันไปนะค้ากันไปนะแต่เป็นไม้แก่แน่นอนเป็นไม้ป้องเดียวกัน ที่มาที่ผ่าออกมา ผ่าออกมาจากกันนะครับเนี่ยดู ก็จะมีความเงาในตัวนะดูจากแสงแฟลชที่สะท้อนนะครับ ผมจะเอาผิวไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะขัดแค่ ทำความสะอาดเฉยๆนะ ก็คือผมทำความสะอาดโดยการขัดผิวเฉยๆนะครับแต่ผมไม่ได้เอาออก ผมจะเอาผิวไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือข้อผมก็จะเผื่อไว้ ก็คือผมก็จะเผื่อไว้ ผมก็จะเผื่อไว้แบบว่า เอาไว้แต่งอีกรอบหนึ่งผมไม่ได้เอาไว้ทั้งหมดหรอกเพราะว่าการขังข้อเยอะสำหรับผมมัน คุมเสียงยาก ส่วน ส่วนไผ่ตรงไม่มีข้อเพราะว่าผมจะเอาไว้เป็นรอบใน รอบในสุด ส่วนพวกที่ขังข้อเนี่ย ก็จะเป็นรอบกลางกับรอบนอกครับ ผมจะทำแบบ ผิวข้างถ้าเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็จะไม่ค่อยได้ทำติวเท่าไหร่ เพราะ มันเปลืองไม้ครับผมทรัพยากรไม้ผมหายาก ก็จะไม่ค่อยได้รับทำติวเท่าไหร่อันนี้ก็เป็น แบบผิวข้างสวยๆนะฮะ แต่ผิวข้างแก่ๆก็ดูจากฝังเสียวก็แก้งก้องแก้งเนี่ยคือผม ผ่าทิ้งไว้นานแล้ว ผมผ่าทิ้งไว้นานแล้วนะครับก็เป็นไม้ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เหลือก็ ให้มันคลายความชื้นตามธรรมชาติเพราะว่าผมก็ผ่าทิ้งไว้ในร่มนี่แหละผมไม่ได้เอาไปตากแดดเร่งอะไรนะครับผมตากไว้ในร่ม ก็คือเนี่ยอันนี้เป็นไผ่ตรงนะครับไม่มีข้อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นด้ามขวานมีข้อก็ดูจากสีสันแล้ว ก็คะเขากันไปนะมันไม่ได้เป็นตอกคัดพิเศษแต่ว่ามันเป็นตอก ที่ทำทั่วๆไปแบบผิวข้างนะ ก็คือผมทำเองทุกขั้นตอนเลย ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นที่ผมผ่าไปแล้วและนี่ส่วนเป็นที่รีดออกมาก็จะเป็นฝอยๆแบบนี้เลย นี่ก็เป็นแบบผิวข้างนะครับ เพราะว่าผม ค่อนข้างที่จะทำแบบผิวข้างออกมาได้ดี ผมก็จะทำแบบผิวข้างนี่แหละ ให้ได้ใช้กันราคามันก็ไม่แพงมากด้วย ส่วนติวใต้ติวเนี่ย ต้องเอาไว้แบบผมว่างจริงๆผมจะทำออกมาแล้วก็ขายไปเลย ก็คือไม่ต้องสั่งกันอะไรประมาณนี้ นี่ครับก็ เป็นเส้นผิวข้างครับสวยๆ ฝากด้วยนะครับผม ตอกแลกใจ ตอกเส้นเล็กหนู ครับผม